อัปเดตสถานะการต่อสัญญาใหม่ของ สาม นักเตะที่เหมือนจะไม่อัปเดต และก็เรื่องราวของตลาดซื้อขายที่ตกมาเป็นข่าวกันอีกครั้งกับซูบิเมนดี้และคูดูสรวมถึงแกรี่เนวิลครับ ออกมาบอกเลยว่าเขาไม่เชื่อเลยครับว่าลิเวอร์พูลจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ในปีนี้ <laughs> ก็แล้วแต่มึง <laughs> ติดตามเรื่องราวทั้งหมดได้ในเจาะตลาดสาดข่าวหงส์ครับ Suzuki Deal of the Year ดีลสุดพิเศษส่งท้ายปี มอบส่วนลดสูงสุด แปดหมื่นสี่พัน บาท พร้อมผ่อนนานสูงสุด เก้าสิบเก้า เดือน หรือเลือกรับ Suzuki Worry Free Program ที่จะช่วยดูแลรถคุณนานถึง เจ็ด ปี รับโปรโมชั่นสุดพิเศษได้แล้ววันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือโชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศหมึกกรุบหม่าล่าซันสุหมึกกรุบบุกปรุงรสหม่าล่าเจ้าแรกของประเทศไทย snack ที่กินเดี่ยวก็ได้ กินคู่กับเครื่องดื่มก็ยิ่งอร่อย ไขมันต่ำ ราคา ยี่สิบห้า บาท มี สอง รสชาติ รสหม่าล่าดั้งเดิม และรสหม่าล่าเผ็ดไฟลุก หาซื้อมารับประทานคู่กับการเชียร์ฟุตบอลได้แล้ววันนี้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขา อร่อยง่ายสไตล์ไทยๆกับรสชาติใหม่ รสข้าวมันไก่อร่อยแบบ ทู in วัน เมื่อทานตัวขนมอย่างเดียวก็จะได้รสชาติของข้าวมันไก่ต้ม หอมกลิ่นน้ำซุป ขิงและเต้าเจี้ยวถ้าได้ทานคู่กับน้ำจิ้มของไก่ย่าง จะได้รสชาติของข้าวมันไก่ทอด อร่อยลงตัวเข้ากันสุดๆ ข้าวมันไก่รองท้องสักสอง แล้วคุณจะติดใจ หาซื้อได้แล้วที่ร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศ หรือสั่งออนไลน์ผ่านทาง Shopee Lazada และ TikTok Shop โล่งสบายสำหรับน้องชายต้องไข่ทริมเมอร์ เครื่องเล็มขนน้องชายไข่ทริมเมอร์จากแบรนด์ไข่กูมิ่ง ด้วยนวัตกรรม Safe Tech ปลอดภัยสำหรับน้องชายคุณ ไม่บาด ไม่คัน ไม่เป็นตอ Welcome to เจาะตลาดสาขาหงส์วันนี้มากัน ห้า ประเด็น แล้วก็รวมถึงมีประเด็นของนักเตะทีมชาติที่ไปแข่งขันกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาในวันที่ค่อนข้างงอมพระรามนิดนึง เพราะว่านอนน้อยเหลือเกินช่วงนี้นะฮะ แต่ก็ยังพยายามที่จะทำคอนเทนต์ให้กับเพื่อนๆ ได้รับชมกันสำหรับเหล่าแฟนหงแดงนะ ในอนาคตอาจจะมีเรื่องของคอนเทนต์ทีมอื่นๆด้วยนะครับ เพราะว่าเริ่มรู้สึกแล้วว่าเราเองก็อยู่ในสื่อก็พยายามทำข่าวหลายๆทีม ได้รับรู้เรื่องราวหลายๆทีม แล้วก็ก็อยากจะลองทำไปแตะข่าวหลายๆทีมบ้างนะครับ แล้วก็เพิ่มเรื่องของฐานแฟนคลับด้วยแหละ พูดกันตรงๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจยังไงก็ลองคอมเมนต์ทีมที่คุณเชียร์ไว้แล้วอยากให้ผมเนี่ยเก็บข่าวที่มันสำคัญสำคัญเนี่ยมาฝากคุณบ้างไหมนะฮะ ถ้าอยากก็ลองคอมเมนต์มาแล้วกัน แต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆนะครับ แล้วก็ไม่พูดถึงไม่ได้เลยครับ คือวันนี้เนี่ยนะครับ สิบห้า เดือน สิบเอ็ด เขาลดอีกแล้ว ไข่กูมิ่ง by ไข่ทิมเมอร์ ไข่ทิมเมอร์ by ไข่กูมิ่ง <laughs> เนี่ยเครื่องเล็มขนน้องชายนะครับ ไข่กรูมิ่งนะครับ สามารถเอาไปเล็มข้างล่างได้เลย แล้วก็มันก็จะสะอาดนะครับ ผมใช้มาเกือบปีแล้วนะครับ แล้วผมก็ต้องเปลี่ยนนะครับใบมีด ซึ่งวันนี้เขาแถมใบมีดสำรองมาให้ด้วยนะครับสำหรับโปรวันนี้ หนึ่งพันหกร้อยสิบหก บาทครับ โปร สิบห้า วันเดียวนะครับ เวลาเที่ยงวันถึงบ่ายสองเท่านั้น คุณดูคลิปนี้จบปุ๊บคุณต้องรีบเลยนะครับ ผมปักลิงก์ไว้ให้แล้วนะฮะ บอกเลยว่าความสำคัญของตัวใบมีดสำรองมีอยู่มากนะครับ เพราะว่าพอใช้ไปเนี่ยใบมีดจริงๆก็ใช้ได้นานแหละ แต่ถ้าคุณอยากเปลี่ยนเนี่ย คือผมใช้อันเดียวแต่ผม โกนสองที่อย่างเงี้ยโกนหนวดด้วยผมก็ใช้ใบมีดหนึ่งโกนข้างล่างผมใช้ใบมีดหนึ่งอะไรแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากไปด้วยนะครับวันนี้นะฮะเดี๋ยวผมปักไว้ให้อย่าไปซื้อของปลอมนะจ๊ะถ้าจะซื้อของแท้ก็ลิงก์จากเกมเองเท่านั้นนะครับตัวนี้เนี่ยเขาไม่เคยเอามาลดเลยนะครับปกติแล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นใครซื้อเนี่ยต้องซื้อวันนี้เลยนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันอ่ะเข้าเรื่องราวข่าวสารเลยแล้วกันนะครับเอาเรื่องแรกก่อนนะครับเรื่องของการจะซื้อผู้เล่นเข้ามาสู่ทีมนะฮะคาร่าหรือว่าเจมี่คาราเกอร์เนี่ยออกมาเชียร์ให้หงแดงเนี่ยซื้อซูบิเมนดี้ให้ได้ครับคือคาราเกอร์ออกมากล่าวถึงช่วงตลาดเดือนมกราคมนะครับว่าเขาเนี่ยต้องการให้ลิเวอร์พูลเนี่ยดำเนินการเสริมความแข็งแกร่งนักเตะในช่วงตลาดเดือนมกราคมครับโดยแนะนำอาร์เนอร์นะครับว่าควรจะต้องพุ่งเป้าไปที่ทางด้านของมาร์ตินซูบิเมนดี้ที่ลิเวอร์พูลเนี่ยเคยอยากจะได้เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับคาร่าเนี่ยบอกว่าถ้าผมเป็นลิเวอร์พูลผมคงเสริมนักเตะในช่วงเดือนมกราคมผมเข้าใจดีว่ามันจะมีหนทางอีกยาวไกลแต่เรารู้ว่าลิเวอร์พูลเนี่ยมักจะไม่ทำอะไรโง่ๆในตลาดซื้อขายแต่ผมคิดว่าถ้ามีโอกาสคุณก็ควรจะต้องทำมันนะอันนี้หมายถึงว่าซื้อซูบิเมนดี้นะครับคาร่าบอกต่อบอกว่าซูบิเมนดี้คือนักเตะที่ลิเวอร์พูลต้องการอาร์เนอร์ใช้กาเฟนแบบไปเล่นในตำแหน่งเบอร์หกซึ่งเขาทำได้อย่างยอดเยี่ยมแต่สำหรับผมถ้าคุณคิดว่าซูบิเมนดี้ยังเป็นนักเตะที่คุณต้องการเนี่ยคุณควรซื้อเขาเลยนี่แหละคือจังหวะที่เหมาะสมแล้วครับนี่คือสิ่งที่คาร่าบอกเอาไว้จริงๆก็ถ้าอยากได้กองกลางเบอร์หกแบบที่กาเฟนแบชเล่นเนี่ยนะครับซื้อซูบิเมนดี้ก็ได้นะครับผมก็คิดว่าถ้าเขาอยากมาเนี่ยเราก็พร้อมซื้ออยู่แล้วแต่ว่าเขาจะอยากมาไหมนั่นเองทางด้านของซูบิเมนดี้เองตอนนี้ก็ยังมีข่าวพัวพันกับลิเวอร์พูลมาโดยตลอดนะครับแม้ว่าจะผ่านตลาดซัมเมอร์มาแล้วเนี่ยครับแต่ว่าข่าวเนี่ยก็ยังมาเป็นระยะระยะนะครับว่าลิเวอร์พูลเองก็ชายตามองยังหวังจะคว้าตัวซูบิเมนดี้ให้ได้อีกครั้งในตลาดเดือนมกราคมนี้ทางด้านของเดวิดออนสตีนครับผู้สื่อข่าวที่มีความน่าเชื่อถือสูงเนี่ยได้ออกมายืนยันว่าลิเวอร์พูลเองนะครับแล้วก็รวมถึงอาร์เซนอลเนี่ยยังคงให้ความสนใจในตัวของซูบิเมนดี้อย่างชัดเจนเช่นเดียวกันกับโรมาโน่ครับเหยื่อข่าวชื่อดังที่ยังยืนยันว่าลิเวอร์พูลยังคงสนใจในตัวซูบิเมนดี้แต่ติดกับปัญหาตรงที่ว่าซูบิเมนดี้นั้นยังไม่คิดจะเปลี่ยนใจที่ยังรักมั่นในเรอัลโซเซดัดอยู่เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ยังไม่อยากจะย้ายออกไปไหนด้วยตอนนี้ซูบิเมนดี้ลงเล่นไปแล้วทั้งหมด สิบหก เกมในซีซั่นนี้ครับทำได้ หนึ่ง ประตูกับ สอง แอสซิสต์สรุปง่ายๆครับลิเวอร์พูลยังสนใจในตัวซูบิเมนดี้อยู่แต่ว่าโดยปกติแล้วเนี่ยลิเวอร์พูลจะไม่ค่อยขยับในช่วงตลาดหน้าหนาว ยกเว้นแต่ว่าจะมีโอกาสดีจริงๆในการคว้าตัวอย่างดีลของกักโปหรือว่าเฟอร์จิลฟานไดนั่นเองนะครับก็เอาจริงๆผมว่าสำหรับตอนนี้เรื่องของซูบิเมนดี้น่าจะยังไม่มีอะไรแล้วก็น่าจะยังไม่จำเป็นอะไรถึงขนาดว่าจะต้องเร่งปิดดีลให้ได้ในตลาดซัมเมอร์ยกเว้นเสียแต่ว่ากาเฟนแบชบาดเจ็บไปนะครับในช่วงเดือนธันวาคมนี้เนี่ยผมว่าลิเวอร์พูลคงขยับแน่ๆเพราะว่ากองกลางหมายเลขหกที่เล่นได้แบบกาเฟนแบชเนี่ยไม่มีอยู่ในทีมนะครับแม็กอลิสเตอร์เองก็เล่นได้แหละครับแต่ว่าแล้วใครจะเล่น box to box แทนแม็กอลิสเตอร์ใช่ไหมครับจะใช้เคอร์ติสโจนยืนคู่กับโซวอสไลน์มันก็แปลกๆใช่ไหมครับเพราะนั้นก็ถ้ามีโอกาสซื้อซะดีกว่าแต่ว่าถ้ากาเฟนแบบไม่เจ็บก็ไม่ซื้อก็ได้ครับยังไม่ต้องรีบขนาดนั้นนะในมุมผมนะครับไปต่อที่ข่าวซื้อขายครับหงแดงกลับมาสนใจโมเมดคูดูสครับรายงานนี้ออกมาจากเซมี่ม็อกเบลครับซึ่งเป็นสื่อจากทางด้านของ Daily Mail ที่ออกมาบอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยยังคงให้ความสนใจในตัวโมเมดคูดูสแนวรุกตัวสำคัญของทางด้านเวสต์แฮมยูไนเต็ดอยู่ครับโดยเชื่อว่าลิเวอร์พูลนั้นคือหนึ่งในทีมที่ติดตามคูดูสอย่างใกล้ชิดมาตลอดนะครับซึ่งอีกหนึ่งทีมที่มีการติดตามคูดูสอยู่เหมือนกันเนี่ยก็คือทางด้านของไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลนั่นเองโดยว่ากันว่าคูดูสนั้นน่าจะพร้อมย้ายทีมหลังจากจบฤดูกาลนี้นะครับและเวสต์แฮมเองครับน่าจะตั้งราคาค่าตัวตัวรุกรายนี้ไว้สูงถึง แปด สิบห้า ล้านปอนด์ซึ่งถือเป็นค่าฉีกสัญญาของเจ้าตัวนะครับตามข่าวบอกเพิ่มนะครับบอกว่าเวสต์แฮมจะไม่ลดราคาครับถ้าอยากได้คูดูสต้องจ่ายค่าฉีกสัญญานี้เท่านั้นเลยในซีซั่นนี้ครับคูดูสมีฟอร์มการเล่นที่แอบดู drop ลงเล็กน้อยนะครับภายใต้นายใหญ่คนใหม่อย่างโลเปเตกีจริงๆจะบอกว่าคูดูสคนเดียวก็ไม่ได้เวสต์แฮมทั้งทีมแม่ง drop หมดนะครับแย่เหลือเกินนะพูดตรงๆเวสต์แฮมตอนนี้นะครับคูดูสลงสนามทั้งหมดสิบนัดนะครับแล้วก็ยิงไปสองประตูกับหนึ่งแอสซิสต์เป็นนักเตะคนสำคัญของทั้งทีมชาติกาหน้าและเวสต์แฮมนะครับทั้งที่อายุก็เพิ่งจะเพียงแค่ยี่สิบสี่ปีเท่านั้นเองครับก็ถ้าได้มาก็อาจจะสามารถใช้งานได้ไปยาวๆเลยแต่ว่าแพงไปหน่อยนะครับแปดสิบห้าล้านกับโมเมดคูดูจะบ้าหรือยังไงกันเออต่อมาครับอีกหนึ่งข่าวซื้อขายครับเขาบอกว่าหงแดงสนใจดาวรุ่งของ อาแจ็กซ์ ครับแต่ว่ารายงานนี้ต้องฟังหูไว้หูนะครับแกมบายไลน์ครับออกมารายงานว่าลิเวอร์พูลให้ความสนใจในตัวของจอเรลฮาโตนักเตะกองหลังวัยสิบแปดปีของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมที่ได้ทั้งแบ็กซ้ายและก็เซนเตอร์แบ็กนั่นเองฤดูกาลนี้ครับฮาโตลงเล่นไปแล้วทั้งหมดยี่สิบเกมนะครับในทุกรายการทำผลงานสามประตูกับสี่แอสซิสต์ในตำแหน่งแบ็กซ้ายโดยเชื่อกันว่านักเตะรายนี้มีโอกาสสูงมากที่ย้ายไปเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษในซัมเมอร์หน้าที่กำลังจะมาถึงโดยฮาโต้ในวัยสิบแปดปีนั้นเล่นกับอาแจ็กซ์ไปแล้วแปดสิบเอ็ดเกมครับยิงได้สี่ประตูกับอีกเจ็ดแอสซิสต์ซึ่งฮาโต้เองเขาถูกดันขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ของอาแจ็กซ์ตั้งแต่ซีซั่น สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม แล้วนะครับแล้วก็กลายมาเป็นตัวหลักเมื่อซีซั่นที่ผ่านมาแล้วก็รวมถึงซีซั่นนี้ด้วยราคาที่คาดการณ์กันครับอยู่ที่สามสิบล้านยูโรถามว่ามีความน่าสนใจไหมก็มีครับแต่ว่าด้วยชื่อเสียงของสื่อเนี่ยก็ต้องกรองกันนิดนึงแต่ว่าตัวนี้ผมเล่นใน เอฟ ซี ยี่สิบห้านะครับผมซื้อมานะครับคือ potential ในการพัฒนาสูงมากนะครับสำหรับจาเรลฮอโต้นะครับผมคิดว่าถ้าสนใจจริงน่าสนใจมากๆว่าจะเอามาต่อยอดกับการหาแบ็กซ้ายคนใหม่ทดแทนการจากไปของแอนดรูโรเบอร์สันที่นับวันนะครับร่างกายแล้วก็อายุอานามก็จะค่อยๆพากความเก่งกาจของตัวเขาไปผมคิดว่าน้องเองถ้าย้ายมาอยู่ลิเวอร์พูลก็น่าสนใจอาจจะได้เป็นตัวแทนระยะยาวของโรเบอร์สันก็ได้ตัวนี้น่าสนใจแต่ยังไม่ใช่ข่าวที่เราจะให้ความสำคัญได้ขนาดนั้นเนื่องจากว่าสื่อที่รายงานยังคงไม่ใช่สื่อ tier สูงนะครับอ่ะมาอัปเดตสัญญาสามนักเตะหลักกันหน่อยนะครับนี่คือสื่อ tier หนึ่งนะครับเจมส์เพียสเจมส์เพียสออกมาเขียนบทความรายงานสถานการณ์ของสัญญาสามนักเตะหลักของทีมอย่างโมซาลาห์เทรนต์และฟาจิลฟันไดว่าใครคืบหน้าไปในทิศทางไหนบ้างบอกได้เลยว่าตอนนี้เนี่ยนะครับงงงกันหมดเลยเพียสบอกว่าซาลาห์เนี่ยแสดงออกอย่างชัดเจนนะครับว่ายังรักและอยากอยู่กับลิเวอร์พูลต่อไปครอบครัวก็แฮปปี้ดีที่ลิเวอร์พูลลูกๆก็เกือบจะเป็นชาวสเกลเซอร์ไปแล้วด้วยซ้ำก่อนพักเบรกทีมชาติครับก็มีรายงานจากสื่ออียิปต์ว่าในช่วงสองสัปดาห์ที่พักเบรกนี้เนี่ยมีการคาดการณ์ว่าการเจรจาต่อสัญญาจะมีความคืบหน้าเกิดขึ้นนะครับส่วนทางด้านฟานไดก็ค่อนข้างคล้ายๆกับซาร่าที่ย้ำมาตลอดว่ายังรักและอยากอยู่ที่ลิเวอร์พูลต่อไปโดยเขาออกมาพูดเองว่าเขากำลังเจรจาสัญญาใหม่กับสโมสรอยู่ในตอนนี้ปิดท้ายที่คนสุดท้ายที่อนาคตดูง่อนแง่นมากที่สุดครับคือเทรนต์นั่นเองครับโดยเทรนต์เองนะครับเขาออกมาบอกตอนก่อนหน้านี้ครับว่าทุกครั้งที่เขาเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับลิเวอร์พูลเนี่ยมันจะไม่มีข่าวอะไรออกมาทั้งนั้นและครั้งนี้ก็จะเป็นแบบนั้นเหมือนกันแต่ทุกครั้งที่ให้สัมภาษณ์ก็ยังคงให้เกียรติสโมสรแล้วก็แสดงความรักถึงลิเวอร์พูลอยู่ตลอดเวลานะครับท่ามกลางกระแสข่าวจากทางสเปนที่ว่าเทรนต์เนี่ยจะไปมาดริดแน่นอนเพียรออกมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับสัญญาของทั้งสามคนไว้ว่าตอนนี้ทั้งฝ่ายนักเตะและสโมสรยังไม่ยอมปริปากพูดอะไรทั้งนั้นเพราะถ้าพูดไปเรื่องของสัญญาอาจจะหลุดไปถึงสื่อและทั้งหมดนี้จะยังคงถูกปิดเป็นความลับต่อไป โดยในรายของซาร่าเพรียสบอกว่าการเจรจาตอนนี้คาดว่าจะอยู่ที่ค่าเหนื่อยและระยะเวลาของสัญญารวมถึงโบนัสต่างๆซึ่งคาดว่าถ้าดีลมันออกมาที่ สามแสนห้าหมื่น ปอนด์ในระยะเวลา สอง ปีอาจจะเป็นอะไรที่ซาร่าและลิเวอร์พูลรับได้อยู่นะครับ สามแสนห้าหมื่น ปอนด์กับซาร่ากับการต่อสัญญาอีก สอง ปีอาจจะรับได้ส่วนทางเทรนต์เองครับเพียรยืนยันว่าเทรนต์เนี่ยจะไม่ย้ายไปไหนในช่วงหน้าหนาวนี้นะครับเบื้องต้นนะฮะและรายงานจากทางสเปนเนี่ยมันไม่เป็นความจริงเลยว่าลิเวอร์พูลเนี่ยทำใจได้แล้วว่าจะต้องเสียเทรนต์ไปว่าเทรนต์จะไม่ต่อสัญญาอะไรแบบนั้นเป็นการเล่นข่าวจากสื่อทางมาดริดนะครับที่ลิเวอร์พูลตอนนี้เดินหน้าต่อสัญญาเทรนต์อย่างต่อเนื่องรอเพียงแค่ว่าเทรนต์จะตกลงหรือไม่ความต้องการของลิเวอร์พูลคือการเก็บเทรนต์ไว้กับทีมให้เป็นอนาคตนะครับส่วนฟันไดเขาออกมาบอกเองนะครับว่าเขาเจรจาสัญญาอยู่เพราะฉะนั้นตอนนี้ติดตามกันต่อไปสำหรับสัญญาของทั้งสามคนว่าจะอยู่ต่อกันหมดเลยไหมหรือมีใครต้องออกจากทีมลิเวอร์พูลไปบางทีพอเข้าเดือนธันวาไปแล้วทุกอย่างน่าจะใกล้กระจ่างนะครับถ้าตอนนั้นทุกอย่างไม่ถูกใจแฟนบอลผมคิดว่าริชาร์ดฮิลควรจะต้องโดนตำหนิหนักที่สุดเลยครับเพราะว่างานของคุณเนี่ยคือการต่อสัญญาคือนักเตะมึงก็ไม่ซื้อถ้ามึงต่อสัญญาไม่ได้เนี่ยก็ตามนั้นเลยนะครับปิดท้ายที่ข่าวสุดท้ายนะครับเป็นข่าวที่คุณเองก็ควรจะต้องฟังเอาไว้เพราะว่าตำนานคู่แข่งของเราเขาออกมาบอกแบบนี้ครับเนวิลลั่นยังไม่เชื่อว่าหงจะคว้าแชมป์ได้ก็แน่นอนนะครับเราเองก็เชื่อแบบนั้นเหมือนกันเพราะว่าการแข่งขันยังผ่านไปไม่ถึงครึ่งทางของระบบลีกเลยเพียงแต่ว่าเราทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเราก็ต้องชมกันไปนะครับย้อนกลับไปในช่วงก่อนเริ่มต้นซีซั่นนี้ครับเนวิลเคยทำนายไว้ว่าลิเวอร์พูลเนี่ยจะไม่ติดแม้กระทั่ง top four ด้วยซ้ำโดยเขาเลือกสเปอร์นะครับแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเข้าไปแทนที่ของลิเวอร์พูลในสี่อันดับแรกและเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็เพิ่งจะออกมายอมรับว่าเขาเนี่ยอาจจะคิดผิดในเรื่องนี้และเขาต้องยอมรับว่าลิเวอร์พูลนั้นจะติด top four แน่นอนแต่เนวิลก็ยังบอกเล็กๆบอกว่าลิเวอร์พูลน่าจะไปไม่ถึงแชมป์ลีกหรอกล่าสุดครับเนวิลพูดในรายการ The Overlap นะครับเขาบอกว่าเขาไม่เชื่อว่าลิเวอร์พูลจะไปถึงแชมป์ลีกได้เนวิลบอกว่าเมื่อคืนผมตกใจเลยพอเห็นโพสต์ของ Sky Sports ใน ไอ จี อ่ะคือโพสต์นั้นแม่งพูดถึงโอกาสการคว้าแชมป์ลีกเว้ยแล้วผมตกใจมากเลยนะเพราะว่าไอ้โพสต์นั้นแม่งบอกว่าลิเวอร์พูลมีโอกาสคว้าแชมป์สูงถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ แมนซิตี้ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ และอาร์เซนอลแค่ สี่เปอร์เซ็นต์ เฮ้ยคุณบ้าเปล่าผมคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกเพราะรู้สึกว่าโอกาสในการคว้าแชมป์เนี่ยมันไม่ถูกต้องเท่าไหร่คือผมแค่รู้สึกว่าไม่กี่ปีที่ผ่านมามันไม่ได้เหมือนกับเมื่อก่อนนะซึ่งมันก็เป็นเพราะว่ามันมีตัวแปรที่ชื่อว่าเป๊ป กวาร์ดิโอลาอยู่ในพรีเมียร์ลีกไงล่ะผมว่าในซีซั่นนี้เรายังไม่ได้พูดถึงชื่อของเป๊ปสักเท่าไหร่เลยนะโอเคผมคิดว่าถ้าเป็น สิบห้าถึงยี่สิบ ปีก่อนเราอาจจะตัดชื่อของอาร์เซนอลไปได้แล้วแต่ว่าในตอนนี้ผมไม่ได้คิดอะไรแบบนั้นลิเวอร์พูลอาจจะต้องชนะแมนซิตี้และนั่นคงจะทำให้ซิตี้นั้นไล่ไม่ทันซึ่งถ้าทำได้มันก็คงทำให้ผมว้าวมากเลยล่ะก็สรุปว่าเนวิลยังคงเชื่อว่าเดี๋ยวอาร์เซนอลและแมนซิตี้จะกลับมาได้อีกครั้งนะครับในมุมของตัวเขาซึ่งก็อาจจะเป็นมุมของเนวิลเขานะครับที่เขาก็สามารถแสดงความคิดเห็นได้มากมายอย่างกรณีของเดวิดคูสนะครับกรรมการที่เป็นเดวิดซูดไปแล้วนะครับไปดมนู่นนี่นั่นแล้วก็พูดจาไม่ดีใส่ลิเวอร์พูลและเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยเนวิลก็เป็นไม่กี่คนนะครับที่ออกมาสวนกระแสครับออกมาแสดงความเห็นอกเห็นใจแล้วก็เข้าใจได้ว่าคูสเนี่ยจะคิดแบบนั้นก็ได้เราก็เข้าใจได้ว่าการที่คูดประพฤติแบบนั้นพูดแบบนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ยอมรับได้อะไรแบบนั้นสามารถคิดได้แล้วก็บอกว่าคูดเนี่ยไม่ควรจะเสียหน้าที่การงานไปเพียงเพราะว่าวิพากษ์วิจารณ์ทีมฟุตบอลอะไรแบบนั้นแต่เนวิลพูดก่อนที่จะเห็นภาพนะครับว่าคูดนั้นไปซูด ผงเข้าจมูกนะครับแล้วก็พูดถึงเรื่องของงานปาร์ตี้เยอะแยะมากมายเรื่องของเดวิดคูดเนี่ยผมรอรอรอแบบรวมทีเดียวแล้วซัดโป้งเลยทีเดียวเดี๋ยวผมทำให้แน่นอนนะครับเดี๋ยวผมรอทีเดียวแล้วโป้งทีเดียวแน่นอนนะครับก็ถือว่าน่าจะเป็นแรงผลักดันชั้นดีสำหรับเรานะครับในฐานะแฟนบอลแล้วก็นักเตะลิเวอร์พูลเองที่คงจะได้ยินการพูดของแกรี่เนวิลบ้างว่าพวกเขาเนี่ยน่าจะยังไม่สามารถไปถึงแชมป์ได้ถ้าทำได้ก็คงจะได้ตอกหน้าแกรี่เนวิลได้บ้างหวังว่าจะใช้มันเป็นแรงขับเคลื่อนและเป็นแรงขับดันที่ยอดเยี่ยมนะครับและนี่คือทั้งหมดของเจาะตลาดสาดข่าวหงส์ในวันนี้นะครับวันนี้วันลอยกระทงนะครับดูแลสุขภาพด้วยแล้วก็ไปลอยกระทงก็อย่าลืมรักษาสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับแล้วก็ระมัดระวังตัวเองครับนะก็เป็นวันที่วัยรุ่นคึกคะนองเป็นพิเศษป้องกันด้วยแล้วกันแล้วก็รวมถึงเรื่องของเหล้ายาปลาปิ้งนะครับถ้าเมาแล้วก็ไม่ขับแล้วก็เมาแล้วก็ไม่กร่างไม่ไปทำอันตรายอะไรใครๆนะเพราะว่าพี่เนี่ยดู demographic ช่องพี่เนี่ยสิบแปดถึงสามสิบสี่เยอะมากครับสิบแปดถึงยี่สิบห้าเยอะยี่สิบห้าถึงสามสิบสี่เยอะมากเพราะฉะนั้นพี่สื่อสารกับน้องๆวัยรุ่นโดยตรงเลยนะครับป้องกันด้วยนะไอเด็กผู้ชายทั้งหลายน้องๆผู้หญิงด้วยแล้วก็เรื่องของตีรันฟันแทงเนี่ยก็เบาๆกันหน่อยแล้วก็อย่าลืมใส่ใจสิ่งแวดล้อมด้วยเป็นไปได้ก็ไม่ต้องลอยหรอกนะครับไปเที่ยวก็ได้ไปเที่ยวงานพากันกินนู่นนี่นั่นแต่อย่าไปลอยกระทงมันสร้างขยะครับแล้วมันก็สร้างมลภาวะทางน้ำด้วยนะฮะอ่ะก็ฝากไว้ตามนี้แล้วก็ฝากนี้ด้วยนะครับนี่เลยไข่ Grooming by ไข่ทิมเมอร์นะครับเครื่องเล็มขนน้องชายวันนี้ลด หนึ่งพันหกร้อยสิบหก บาทวันนี้ตอนเที่ยงถึงบ่ายสองเท่านั้นแล้วก็เขาจะแถมอันนี้ด้วยนะครับใบมีดสำรองผมก็เปลี่ยนใบมีดสำรองมาใช้แล้วเหมือนกันฝากไปด้วยแล้วกันครับวันนี้เกมไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยไปแล้วสวัสดีครับ